คดีอาญาตากใบเนี่ยนะครับดำเนินการมามีการกระทำความผิดมา ยี่สิบ กว่าปี เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็กำลังใกล้จะขาดอายุความ ในมุมมองกฎหมายเนี่ย อายุความในคดีอาญาจะเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งในเรื่องของในอนาคต ถ้าเราจะมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายต่อไป เราควรจะแก้ไขอย่างไร รวมทั้ง เฉพาะในคดีอาญาตากใบด้วยว่า มันจะมีช่องทางอย่างไร และมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับ ในเรื่องอายุความในคดีอาญานะครับ ตามกำหนดการเนี่ยเขาให้ผมมาพูดกล่าวนำนะครับ แล้วก็พูดเปิดงาน แล้วก็พูดในเรื่องนี้ไปด้วยเลยนะครับ ผมก็ขอใช้เวลาในช่วงแรกนี้นะครับ พูดอยู่สามเรื่องแล้วกันนะครับ ที่เป็น ที่เป็นเรื่องคดีอาญานะครับ อายุความแล้วก็คือเรื่องคดีตากใบนะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องการใช้อำนาจของรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ กับการคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนนะครับ การใช้อำนาจของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นสิ่งที่ทุกประเทศเขาก็ทำกัน ประเทศไทยเราก็ทำกันนะครับ แต่การใช้อำนาจของรัฐในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับ จะต้องคำนึงถึงอีกหลักหนึ่งด้วย ก็คือหลักการของการเคารพสิทธิมนุษยชน และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับ เจ้าหน้าที่จะจับผู้กระทำความผิด เจ้าหน้าที่จะดำเนินการกับคนที่ฝ่าฝืนกฎหมายเนี่ยนะครับ จะต้องคำนึงถึงเรื่องพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ หรือสิทธิมนุษยชน อยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จับเขาและไปกระทำทรมานนะครับ ย่ำยีศักดิ์ศรีต่างๆ ก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน แม้จะเป็นการบังคับใช้กฎหมายเพื่อรักษาความสงบก็ตามนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกหก เรามีกฎหมายฉบับใหม่นะครับ ที่ยกระดับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยเพิ่มขึ้นอีกนะครับ กฎหมายฉบับนี้เรียกว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปี สองห้าหกห้า นะครับ ใช้บังคับแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายฉบับนี้ วัตถุประสงค์คือต้องการที่จะยกระดับการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐเวลาใช้บังคับใช้กฎหมายต่างๆเนี่ยต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ต้องไม่ทรมานประชาชนนะครับ ต้องไม่ปฏิบัติละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไร้มนุษยธรรมนะครับ รวมทั้งไม่อุ้มหายด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ กฎหมายฉบับดังกล่าวเนี่ย อาจจะไม่ได้เอาไปใช้กับคดีตากใบนะครับ เหตุผลเพราะเป็นกฎหมายที่บังคับใช้เมื่อ ยี่สิบสอง นะครับ กุมภาพันธ์ หกหก ที่ผ่านมา ในขณะที่คดีตากใบเนี่ยเกิดขึ้นมา เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว มันจะมีหลักพื้นฐานอีกอันหนึ่งของกฎหมายอาญาก็คือว่าความผิดที่ออกขึ้นนะครับ มันจะไม่สามารถย้อนหลังไปใช้ในอดีตได้นะครับ ซึ่งเป็นหลักสิทธิมนุษยชนอีกอันหนึ่งก็ตาม แต่อย่างไรก็ดีครับ ในคดีตากใบนะครับ เหมือนที่ท่านทราบข่าวกันก็คือว่าพนักงานอัยการมีคำสั่งเห็นควรสั่งฟ้องแล้วนะครับ และเป็นเห็นควรสั่งฟ้องไม่ได้ในข้อหาทรมาน ไม่ได้ในข้อหาอุ้มหาย แต่เป็นเห็นควรสั่งฟ้องในข้อหาฆ่าคนตายนะครับ หรือทำร้ายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ ซึ่งนำมาสู่เป็นประเด็นในวันนี้แหละครับว่า เมื่อพนักงานอัยการสั่งฟ้องคดีอาญานะครับ ผู้ที่กระทำความผิด ในเหตุการณ์ในคดีตากใบไปแล้วเนี่ยนะครับ และที่ท่านได้ทราบข่าวกันก็คือว่าผู้ทำผิดผู้ต้องหาเนี่ยได้หลบหนีไปต่างประเทศ และคดีก็ใกล้จะขาดอายุความอีกไม่กี่วัน คำถามก็คือว่าเมื่อ มีการสั่งฟ้องแล้ว คดีใกล้ขาดอายุความ และถ้าคดีขาดอายุความขึ้นมาจริง ผลในทางกฎหมายจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะนำไปสู่เรื่องที่สองที่ผมจะขออนุญาตพูดถึงเลยก็คือว่านอกเหนือจากที่การใช้อำนาจรัฐต้องคำนึงสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยนะครับ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาของเราเนี่ยนะครับ ยังมีหลักเกณฑ์เรื่องอายุความในคดีอาญาอีกด้วยนะครับ ในคดีอาญาในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ความผิดอาญานะครับ ที่มีอายุความที่ยาวนานที่สุดคือ ยี่สิบ ปีนับจากวันทำผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า นะครับ บัญญัติว่า ความผิดอาญาเนี่ยนะครับ คดีฆ่าคนตายเนี่ยนะครับ ที่เป็นโทษที่รุนแรงสุดเนี่ย ถ้าไม่ได้ฟ้องและได้ตัวผู้ต้องหานะครับ มาศาลภายใน ยี่สิบ ปีนับจากวันทำผิด ถือว่าคดีขาดอายุความ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันต้องมีสองเงื่อนไขประกอบกัน เงื่อนไขที่หนึ่ง ต้องมีคำสั่งฟ้องของอัยการ ซึ่งคดีนี้อัยการสั่งฟ้องแล้วนะครับ เงื่อนไขที่สองคือต้องมีตัวผู้ต้องหามาที่ศาล คดีถึงจะไม่ขาดอายุความภายใน ยี่สิบ ปีนับจากวันทำผิดนะครับ เพราะฉะนั้นคดีตากใบเนี่ย มีคำสั่งฟ้องแล้ว แต่ผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่ยังไม่ได้ตัวมา อายุความก็ยังไม่เริ่มนะ อายุความก็ยังก็ยังนับอยู่นะครับ ก็ยังก็ยังนับอยู่ แล้วก็มันก็คงจะขาดไปภายใน ภายในตามกำหนดเวลาที่ที่ใกล้จะถึงเนี่ยนะครับ คำถามต่อไปก็คือว่า อ้าว แล้วถ้าเวลาคดีอาญาขาดอายุความแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งๆที่อัยการสั่งฟ้องแล้ว แต่ว่าไม่ได้ตัวมาภายใน ยี่สิบ ปีขาดอายุความแล้วผลคืออะไร ผลก็คือตามกฎหมายนะครับ คดีระงับลงฮะ สิทธินำคดีอาญามาฟ้องจะระงับตามประมวลกฎหมายวิธีความอาญามาตรา สามสิบเก้า วงเล็บ หก เหตุผลเพราะคดีขาดอายุความ การพิสูจน์ความผิด การพิสูจน์ความจริงต่างๆ มันก็จะหยุดลงนะครับ ด้วยเหตุผลว่าคดีขาดอายุความ สิ่งที่ผมพูดมาคือกฎหมายไทยนะครับ คือกฎหมายไทย แต่คราวนี้เราลองมองในอนาคตดูฮะ ว่าสถานการณ์แบบเนี้ยไม่ใช่เฉพาะคดีตากใบนะครับ คดีอื่นๆด้วยก็ตามเนี่ยที่ที่ผู้กระทำผิดทำผิดเนี่ยนะครับ และอาศัยอายุความพวกเนี้ยแล้วก็หลบหนีไปต่างประเทศ และเสร็จแล้วอายุความขาดปุ๊บ สองวันสามวันก็กลับมาในเมืองไทย พร้อมกับบอกว่าตำรวจทำอะไรไม่ได้แล้วศาลทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย สถานการณ์อย่างเงี้ยในต่างประเทศเขาคิดยังไงกัน และอนาคตประเทศไทยจะทำให้มันดีขึ้นอย่างไร ผมมีตัวอย่างให้ท่านดูสองสามเรื่องนะครับ ที่ผมมีข้อมูลนะครับ เฉพาะที่ผมมีข้อมูล คำถามก็คือว่าอายุความในคดีอาญาเนี่ย ถามว่ามันเป็นหลักสากลไหม กฎหมายไทยเนี่ยที่บอกว่าอายุความ ยี่สิบ ปี นับจากวันทำผิดคดีฆ่าคนตายเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ฟ้องไม่ได้ตัวมาเนี่ยถามว่าสากลเขาคิดกันอย่างนี้ไหมคำตอบคือไม่นะฮะ ผมเรียนท่านทราบนะครับ ประเทศในโลกนี้อายุความในคดีอาญาเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองระบบหลักๆ ระบบที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เขามีอายุความในทุกฐานความผิดก็คือระบบประมวลกฎหมาย เช่นประเทศฝรั่งเศส ประเทศในภาคพื้นยุโรป รวมทั้งประเทศไทยด้วยที่มีระบบประมวลกฎหมาย เราจะมีอายุความในทุกๆฐานความผิด มันก็มีเหตุผลของมันฮะในการมีอายุความก็คือเพื่อทำให้พยานหลักฐานไม่สูญหายนะครับ เพื่อเร่งรัดกระบวนการยุติธรรมนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะทำให้พยานหลักฐานเนี่ยมันเกิดความแน่นอนขึ้น เพราะนานไปคนก็จะลืมเลือน นี่คือเหตุผลของเขา เพราะฉะนั้นประเทศใน civil law พวกฝรั่งเศสจะมีอายุความ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับ มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับของประเทศในโลกนี้เนี่ยนะครับ ที่เขาก็ไม่มีอายุความในความผิดร้ายแรง เช่น คดีฆาตกรรมนะครับ ในบางประเทศเขาบอกว่าเมื่อมันเป็นคดีฆาตกรรม มันเป็นคดีร้ายแรงมาก ไม่มีอายุความฮะ แม้ฆาตกรรมกันมา สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ถ้ามีหลักฐานรวบรวมหลักฐานได้ดำเนินคดีได้ จับผู้ต้องหาได้เมื่อไหร่ก็ดำเนินคดีได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าระบบอายุความในโลกนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องสากลที่ต้องมีอายุความ ยี่สิบ ปี และขาดอายุความและทำอะไรไม่ได้เลยไม่ใช่นะครับ ระบบสากลมีอยู่สองอัน บางประเทศมีอายุความ บางประเทศก็คดีร้ายแรงเขาก็จะไม่มีอายุความนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ตรงกัน ถ้าท่านจะถามว่าความเป็นสากลอายุความอยู่ที่ไหน มีตรงกันอยู่เรื่องเดียวครับท่าน ก็คือความผิดอาญาร้ายแรงสูงสุด สี่ฐานความผิด สี่ฐานความผิดนี้ธรรมนูญกรุงโรมบัญญัติว่าไม่มีอายุความฮะ และเป็นสากลทั่วโลกเพราะอะไร เพราะมันเป็นความผิดที่อยู่ในเขตอำนาจของศาลอาญาประเทศ ผมผมพูดให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วกันฮะ คือความผิดอะไรบ้างที่สากลเขาถือกันทั่วโลกว่าไม่มีอายุความนะครับ อันที่หนึ่งคือความผิดฐานล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ฮะ อันที่สองคืออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ อันที่สามอาชญากรรมสงคราม อันที่สี่อาชญากรรมรุกราน สี่ฐานความผิดนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ และยอมรับทั่วโลกเป็นสากลว่า ไม่มีอายุความเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แม้ว่า ห้าสิบหกสิบ ปีผ่านไปจับผู้ร้ายอาชญากรรมสงครามมาได้ อาชญากรรมร้ายแรงพวกนี้ได้ก็ลงโทษได้นะครับ ถ้าไม่ใช่สี่ฐานความผิดนี้ก็แล้วแต่บริบทแต่ละประเทศเลยครับ ว่าจะยึดถือว่ามีอายุความหรือไม่มีอายุความอย่างไร เอาละครับ เรากลับมาดูในประเทศที่ที่เขามีอายุความกันบ้าง เช่นในฝรั่งเศสที่ผมมีข้อมูลเขาจะมีอายุความในความผิดอาญา ยี่สิบ ปีก็ตามนะครับ แต่ผมพบข้อสังเกตอย่างหนึ่งในกฎหมายฝรั่งเศส ซึ่งไม่เหมือนกฎหมายไทยก็คือว่า อายุความในคดีอาญาของเขามีสะดุดหยุดอยู่สะดุดหยุดลงได้ฮะ เหตุผลสำคัญที่สุดในการสะดุดหยุดอยู่สะดุดหยุดลงของกฎหมายฝรั่งเศสก็คือว่าเขาบอกว่าเมื่อพนักงานอัยการสั่งฟ้องอายุความจะสะดุดหยุดลงและก็ให้เริ่มนับใหม่ เมื่อพนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์อายุความก็สะดุดหยุดลงแล้วก็เริ่มนับใหม่อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอายุความในฝรั่งเศสสมมติคดีฆาตกรรมยี่สิบปีนะครับ เมื่อมีการดำเนินคดีในชั้นตำรวจปุ๊บอายุความหยุดเริ่มนับใหม่อีกยี่สิบปี เมื่อคดีไปถึงอัยการอัยการสั่งฟ้องปุ๊บอายุความหยุดนับใหม่อีกยี่สิบปีคดีไปถึงศาลปุ๊บอายุความหยุดนับใหม่ยี่สิบปีเพราะฉะนั้นผลก็คือว่าในฝรั่งเศสอายุความเขาจะหยุดอยู่ทุกครั้งเมื่อมีการดำเนินคดีในชั้นตำรวจอัยการศาลซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศไทยเพราะประเทศไทยนะครับเราไม่มีอายุความสะดุดหยุดลงสะดุดหยุดอยู่เลยหมายถึงความผิดตากใบเกิดเมื่อยี่สิบปีที่แล้วพนักงานสอบสวนเริ่มสอบสวนไม่หยุดฮะนับต่อ อัยการฟ้องไม่หยุดครับนับต่อเราจะหยุดอย่างเดียวคือมีคำสั่งฟ้องบวกกับมีตัวผู้ต้องหามาส่งศาลเราถึงค่อยหยุด อันนี้คือข้อแตกต่างและผมขอยกเป็นประเด็นแล้วกันนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้ในอนาคต ถ้าสังคมไทยนะครับรวมทั้งในคดีอื่นๆด้วยเนี่ยนะครับถ้าเราไม่อยากเห็นผู้กระทำความผิดร้ายแรงพวกนี้ที่อาศัยช่องว่างอายุความยี่สิบปีหลบหนีแล้วก็ไปต่างประเทศแป๊บหนึ่งหมดอายุความแล้วก็กลับมาเนี่ยนะครับผมว่า ข้อเสนออันหนึ่งที่เป็นไปได้คือต้องแก้กฎหมายพวกนี้ออกไปฮะว่าทำอย่างไรจะให้คดีอาญาเนี่ยอายุความมันสะดุดได้บ้าง และมันก็มีเหตุผลของเรื่องของมันนะครับก็คือว่าเมื่ออายุความสะดุดเนี่ยเช่นมีอัยการสั่งฟ้องและอายุความสะดุดเนี่ยผมก็เชื่อว่าควรต้องสะดุดฮะเหตุผลเพราะอัยการก็มีหลักฐานครบแล้วไงฮะ เมื่อหลักฐานครบแล้วหลักฐานชัดแล้วอัยการสั่งฟ้องแล้วคดีอายุความมันควรจะสะดุดตามหลักของกฎหมายฝรั่งเศสเขานะครับแต่ที่ ที่ผมเล่าให้ฟังก็จะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยปัจจุบันเพราะประเทศไทยเราไม่หยุดเลยเราก็ต้องรอตัวผู้ต้องหากลับมาอย่างเดียวนะครับ อันที่สองฮะผมมีตัวอย่างของกฎหมายของบางประเทศที่ดูอีกอันหนึ่งคือกฎหมายญี่ปุ่นครับท่านอันนี้ก็ใกล้ๆกับบริบทบ้านเราหน่อย ญี่ปุ่นเนี่ยเขากำหนดนะครับว่าถ้าผู้ต้องหาหลบหนีฮะ โดยเฉพาะหลบหนีไปต่างประเทศให้หยุดนับอายุความฮะ เรื่องนี้ประเทศไทยก็ไม่มีฮะไม่มีในความผิดอาญาตามประมวลอาญาเพราะว่าท่านนึกภาพนะครับอายุความคดีตากใบยี่สิบปีตั้งแต่ความผิดเกิดเนี่ยผู้ต้องหาออกไปต่างประเทศแล้วใช่ไหมฮะถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเกิดขึ้นในหลายประเทศเขาจะหยุดนับอายุความแล้วเขาบอกว่าไปตามตัวกลับมาให้ได้แล้วค่อยนับอายุความใหม่ แต่ประเทศไทยเรา ก็มีผู้ต้องหาผู้ทำผิดหลายคนอาศัยช่องว่างตรงนี้ฮะใกล้ๆจะหมดอายุความก็หนีไปต่างประเทศ ขาดอายุความเสร็จปุ๊บบินกลับมาก็เหมือนกับคนที่ไม่ได้ทำผิดนะครับตรงนี้อีกเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมว่าประเทศไทยเราอาจจะมีแนวทางในการแก้ไขทำให้ ผู้หลบหนีนะครับไม่นับเป็นอายุความคำถามก็คือว่าเอาแล้วไทยเราเคย เคยมีไหมฮะที่เราไม่นับอายุความคดีหลบหนีมีนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับท่านฮะ เราไปแก้ไขกฎหมายปปช ปี สองห้าห้าสี่ นะครับ เฉพาะความผิดเจ้าพนักงานทุจริตนะครับ ถ้าหลบหนีไม่นับเป็นอายุความ แปลว่าเราเริ่มมีแล้ว เราเริ่มมีไอเดียพวกนี้ที่บอกว่าอายุความเวลาที่ผู้ต้องกระทำความผิดหลบหนีไม่ให้นับอายุความให้หยุดนับอายุความเลยเนี่ยนะครับ เราเริ่มมีแต่เรามีเฉพาะในเรื่องของพรบปปช ในเรื่องของกฎหมายปปช เริ่มมีตั้งแต่ปี ห้าสี่ และปัจจุบันปี หกหนึ่ง เขาก็ยังมีอยู่ แต่อายุความ กรณีหลบหนีไม่นับอายุความเนี่ยเราใช้เฉพาะคดีเจ้าพนักงานทุจริตเท่านั้น คดีฆาตกรรม คดีอาญาทั่วไปเรายังไม่ใช้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ที่ผมว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญและน่าสนใจที่อนาคตจะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นข้อเสนอของผมตรงนี้นะครับ ผมว่าในภาพรวมเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในคดีที่ผู้กระทำผิดอาศัยการขาดอายุความหลบไปต่างประเทศและแป๊บเดียวขาดอายุความแล้วกลับมาอีกนะครับ ผมว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องแก้ไขกฎหมายอาญาฮะ ในแง่มุมของการให้ ผู้กระทำผิดหลบหนีไม่นับเป็นส่วนหนึ่งอายุความอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือควรจะให้มีการอายุความสะดุดหยุดลงสะดุดหยุดอยู่ด้วยบ้าง ในกรณีที่อัยการเขาสั่งฟ้องแล้ว และผู้ต้องหายังไม่มาอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะให้อายุความสะดุดหยุดลง เพื่อที่จะไปตามจับผู้ต้องหา หรือร้องขอให้ส่งผู้ร้ายข้ามแดนกลับมา และในเวลาพวกนี้ฮะร้องขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนใช้เวลานานนะ แล้วยาพวกนี้จะได้ไม่ต้องนับอายุความ เราจะได้ คนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม และความจริงจะได้ปรากฏในกระบวนการยุติธรรมว่าทำผิดก็ต้องรับโทษ ถ้าไม่ทำผิดก็จะได้ไม่ต้องรับโทษ จะได้พิสูจน์ความจริงสักที จะได้ไม่ใช่อาศัยเทคนิคในการขาดอายุความและหลุดพ้นความรับผิด โดยความจริงก็ยังไม่ปรากฏว่าตกลงแล้ว ใครเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่กระทำความผิดนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบนะครับว่า แล้วทางเป็นไปได้ในคดีตากใบเนี่ยจะทำอย่างไร เพราะ อีกห้าวันเท่านั้นใช่ไหมฮะคดีจะขาดอายุความ ผมเรียนท่านทราบอย่างนี้ครับว่าถ้าว่ากันในทางเทคนิคกฎหมายอาญานะครับ และกฎหมายวิธีความอาญาและสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ในทางเทคนิคในทางกฎหมายมีความเป็นไปได้ แต่นะครับผมเน้นนะฮะแต่ผมเห็นว่าน่าจะยาก ผมพูดถึงความเป็นไปได้ก่อนละกันนะครับ ความเป็นไปได้คืออะไรครับ ความเป็นไปได้คือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการ ผมว่าต้องร่วมมือกันนะ ต้องร่วมมือกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เอาประเด็นแรกก่อนนะครับ ประเด็นแรกก่อนก็คือว่า ฝ่ายนิติบัญญัติหรือรัฐบาลก็ได้ฮะ ถ้าท่านออกกฎหมายแก้ไขอายุความหลบหนีไม่นับเป็นอายุความภายในห้าวันเนี่ยฮะ บางคนก็ก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ยังไงต่างๆนานานะครับ ถ้าท่านออกกฎหมายแก้ไขอายุความเรื่องหลบหนีไม่นับอายุความหรือให้อายุความสะดุดอยู่ๆแล้วก็แล้วแต่ตอนนี้นะครับภายในช่วงก่อนที่คดีขาดอายุความอันนี้อันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองก็คือว่า ศาลฎีกาต้องเปลี่ยนแนวฮะ ศาลฎีกาต้องเปลี่ยนแนวเหตุผลเพราะแนวคำพิพากษาศาลฎีกาไทยปัจจุบันเนี่ยนะครับท่านมองว่านะครับ อายุความเป็นกฎหมายอาญาเพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่ที่แก้ไขอายุความขยายอายุความหรือไปแตะอายุความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นผลร้ายกับจำเลยขึ้นมาเนี่ยจะไม่ย้อนหลังไปใช้กับจำเลยในอดีต ซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาตรงนี้ผมมีเลขท่านดูนะครับถ้าสนใจท่านอาจไปค้นเพิ่มเติมในในข้อมูลอินเทอร์เน็ตต่างๆได้ก็คือ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองหกห้าเก้าทับสองห้าหกห้า หนึ่งศูนย์หกหนึ่งหกทับสองห้าห้าแปด และ เก้าเก้าห้าห้าทับห้าแปด เป็นฎีกาที่เดินกันมาตลอดครับ เดินกันมาตลอดว่า กฎหมายแก้ไขอายุความวันนี้นะครับสมมุติวันนี้เราแก้ไขอายุความปุ๊บขึ้นมาเนี่ยครับกฎหมายแก้ไขอายุความวันนี้จะไม่ย้อนหลังไปใช้กับผู้กระทำผิดก่อนที่กฎหมายแก้ไข ท่านมองว่ากฎหมายแก้ไขอายุความวันนี้เป็นกฎหมายอาญาฮะเมื่อเป็นกฎหมายอาญาเนี่ยจะไม่ย้อนหลังไปใช้กับผู้กระทำผิดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนสรุปง่ายๆจะใช้กับผู้กระทำผิดตั้งแต่กฎหมายแก้ไขเป็นต้นไปเท่านั้นตามหลักกฎหมายอาญานี่คือแนวฎีกาสามเรื่องที่ผมเรียนท่านทราบนะครับแต่ผมมีข้อสังเกตนิดนึงครับว่า ศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปเขาไม่ได้วินิจฉัยเรื่องนี้แบบเดียวฎีกาไทยนะฮะ เขามองว่าอายุความไม่ใช่กฎหมายอาญาสารบัญญัติอายุความไม่ใช่ความผิดและโทษอายุความเนี่ยแก้ไขปุ๊บใช้ได้ทันทีฮะตราบเท่าที่คดีนั้นยังไม่ขาดอายุความผมถึงบอกไงฮะว่าถ้าจะแก้กฎหมายต้องแก้ก่อนที่คดีนี้จะขาดอายุความ เพราะถ้าแก้กฎหมายก่อนคดีนี้ขาดอายุความในแนวศาลสิทธิมนุษยชนยุโรปเขาบอกว่า อายุความใช้ทันทีและก็ใช้กับผู้กระทำผิดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนได้ด้วยเหตุผลเพราะในวันที่แก้กฎหมายคดีเขายังไม่ขาดอายุความตรงกันข้ามถ้าคดีขาดอายุความ ยี่สิบ ปีไปแล้วนะครับและท่านไปออกกฎหมายมา กฎหมายใหม่ตรงนั้นมันจะไปกระทบสิทธิ์ ของเขาไม่ได้เพราะเขาได้รับสิทธิ์ที่จะไม่ถูกดำเนินคดีณวินาทีที่ขาดอายุความแล้ว ด้วยเหตุนี้แหละครับผมเลยบอกว่า เป็นไปได้ในทางกฎหมายมันมีแต่นะครับหนึ่งท่านต้องออกกฎหมายภายใน ยี่สิบห้า ตุลาให้ได้ในเรื่องอายุความอันที่สอง ท่านต้องเปลี่ยนแนวคำพิพากษาศาลฎีกาให้ได้เพราะแม้ท่านแก้กฎหมายมาได้ทันแต่ศาลฎีกายังยืนในแนวฎีกาสามเรื่องนี้อยู่การแก้กฎหมายท่านก็จะมีผลในอนาคตเท่านั้นจะไม่กลับไปในคดีตากใบผมขออนุญาตเบื้องต้นเท่านี้นะครับขอบคุณครับ